สำหรับวันนี้ 24 กันยายนเป็นอีกวันสำคัญนะคะ คือวันมหิดลค่ะ วันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก ที่ทรงมีคุณูปการต่อการแพทย์สมัยใหม่ของไทยค่ะ ทุกๆ ปีนะคะ บุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุขก็จะร่วมการจัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ที่กระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นำผู้บริหารระดับสูง ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ รวมทั้งผู้แทนหน่วยงานสมาคมองค์กรต่างๆ วางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทย และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระมารดาแห่งการสาธารณสุขไทย บนแท่นฐานเดียวกัน พร้อมกล่าวถวายสดุดีเนื่องในวันมหิดล เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ ที่ทรงมีคุณูปการต่อประเทศ พัฒนาการเรียนการสอนด้านการแพทย์และการสาธารณสุขของไทย ให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ พร้อมปฏิญาณตนดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาท สืบสานพระราชปณิธานของทั้งสองพระองค์สืบไป